สิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกร
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายธวัชชัยสิทธิวิรกุล เกษตรจังหวัดลำปาง ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีดุจ deaw wong พัก หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางมุนทริกา ภาคเพียร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต และเกษตรอำเภอเสริมงาม ร่วมต้อนรับนางสุภาพร พิมลลิขิต ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และร่วมตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดลำปาง ภาคเช้าได้แก่ โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง